เรามาทำอะไรอ่ะ
เราไม่ได้มาทำงานนะเรามาเต้นนะเพื่อนทำอะไรคะทำงานค่ะ เยี่ยมค่ะกองแก๊งเรามีสาระสักคลิปบ้างไหม
เอ่อวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูการตัดโมเดลของเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเรามาทำไมคะ
ใช่ค่ะ เรามาตัดเรามาเรามาดูค่ะแต่เราจะบอกว่าเราเรียนคณะนิเทศแต่ว่ามา
ไม่เราเรียนสถาปัตย์นิเทศนิเทศสถาปัตย์
นิเทศถาปัตย์ค่ะตัดโมค่ะทุกคนสลอง
เออ
ก็นิเทศทุกอย่าง
รู้สึกยังไงที่ได้มาตัดโมคะคุณนัท
นิเทศการช่าง
นิเทศการช่างโอเคค่ะ
ไมไมโครโฟน
ไมโครโฟนค่ะเอ้ยนี่ไงคุณนัทคะรู้สึกยังไงคะ
ไม่มึงต้องอย่างนี้เว้ย
เอ้คะอ๋อโอเคค่ะคุณนัทรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกแปลกใหม่ดีไม่คิดว่าจะได้ทำอะไรพวกนี้ด้วยเป็น feel แบบการช่าง
อ๋อ ได้ค่ะแล้วแล้วถ้าตัดโมเสร็จนี้ต้องไปก่อสร้างอีกไหมคะ
ก็อันนี้เป็นแบบโมเดลก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องสร้างของจริงแต่แค่แบบไม่ได้ทำยิ่งใหญ่มากก็เป็นฉากประมาณสักสูงสักสี่เมตร
อ๋อ เอาอันนี้โมเดลสี่เมตรเลยเหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้โมเดลก็ประมาณเมตรครึ่ง
โอ้
แต่แต่ของจริงประมาณสี่เมตร
สี่เมตรโอ้โอ้คุณนัทสู้ชีวิตอยู่นะคะตั้งใจทำงานนะคะ อะไรนะคะเออรู้สึกยังไงคะรู้สึกยังไงที่ได้ทำมาทำโมเดลวันนี้ อ๋อคุณได้เป็นหัวหน้างานนี่คะ
กูเหนื่อยกับมึงตอนเนี้ย
<laughs> เขาเขาเขาเหนื่อยกับเรานะคะเดี๋ยวเราไปถามคนต่อไปดีกว่า คุณท็อปคะนั่งนั่งทำโมเดลในเครื่องนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ดีครับ
<laughs> ทุกคนจะคำว่าดีนะคะทุกคนรู้สึกยังไงคะจะคำว่าดี
เราจะไม่ใช้คำไม่ดีครับ
คุณบีมแต่ต่อไปคุณบีมคนคนเขียนบทคะเห็นฉากแล้วรู้สึกไงคะ
ก็คิดว่ามันต้องออกมาดีแน่ๆเลย นี่แค่เริ่มต้นคิดว่าอาจจะไม่เละไปกว่านี้อีกแล้ว
<laughs> อาจจะไม่เละ
เหมือนอันนี้เลยอะเสียงภาคคนที่อันเนี้ยในรายการญี่ปุ่นนะมึง
อ๋อ
พวกแบบอะไรนะ
นี่ก็พูดไม่รู้เรื่องนะคะ
เยอะเลยนะ
ขอบคุณขอบคุณคุณบีมนะคะที่เขียนบทออกมาให้ได้ขนาดนี้นะคะแต่เราไม่มีสลิงให้นะคะขอบคุณค่ะ
คุณนิ้งคุณนิ้ง
สวัสดีค่ะ
นิ้งจบแล้วนิ้งพูด
ขอบคุณค่ะคุณนิ้งขอบคุณค่ะ อะไร
ปลื้มใจมากเลย
รู้รู้สึกยังไง
ถามซะยาวเลย
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม หิว
เอารู้สึกรู้สึก
รู้สึกหิว
ขอโทษนะคะวันนี้มาทำงานไม่มีสวัสดิการมาเหรอคะ
หาหากินใครหากินมันก่อน
<laughs> โอเคเลี้ยงแบบบุฟเฟ่นะคะบุฟเฟ่นะคะโอเคค่ะคุณข้าวรู้สึกไงคะ
ง่วงค่ะ
เออกูง่วงนะ ขอเดี๋ยวเราขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้
คุณหมูรู้สึกไงคะ
อ๋อเดี๋ยวกันนะคะเดี๋ยวถามคุณหมูก่อน คุณหมูรู้สึกยังไงคะรู้สึกดีมากเลยค่ะวันนี้ได้มาดูช่วยเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกองแกงนะคะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวมาถ่ายคลิปต่อ ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้เกิดเหตุสลดนะคะ เขาทะเลาะกันเรื่องดินสอสิบบาทค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ คุณกิติค่ะ คุณกิติพันธ์นะคะเป็นเหี้ยอะไรคะเนี่ย ดินสอสิบบาท มีปัญหากันแล้วนะ แต่ผมทรงอะไรครับคุณนั้น
อ้างว่าใช้มานานแล้ว
แต่ผมทรงอะไรครับ ทรงจุกฮาร์บเมื่อ
น้องผมสั้นหรือท้องผมยาว
เออขอโทษนะคะ คุณเอาคุณเอาไอ้นี่เราไปทำไมคะ ไมโครโฟนเราไปทำไมคะ เราเศร้ามากเลยนะคะ กล้องกูก็สั่นนะคะ มือกูสั่น สวัสดีค่ะ คุณโยโย่คะคุณรู้สึกยังไงที่ได้มาตัดโมวันนี้คะ
ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำอะค่ะเรียนเรียนสถาปัตย์
เอาเล่นหาปัดนะคะรู้สึกสนุกใช่ไหมคะวันนี้
สนุกมาก
<laughs> เฮ้ยไปไหนคะเนี่ยจะเดินไปไหนคะจะช่วยเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โอเคค่ะ เราจะได้ไม่
ไม่เอาเวลาอะไรสามมาเล่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ
อุ้ย คุณดิมคะ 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 คุณได้อยู่เพิ่งงานอ่ะ คุณดิมคุณดิมหันมาหน่อยค่ะ คุณดิมคะคุณดิมขอสัมภาษณ์นะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ช่วงนี้เฟรมมาก
<laughs> ไม่ได้นะคะคุณดิมจูจะค่อนข้างจะไปมัดตอนนี้ไม่ได้นะคะ ขอโทษนะคะ คือเขาไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ เอ้ย เออไมโครโฟนเราไม่ดีตรงไหนอะ
เปลี่ยนไม้ใหม่ละ
นะคะเราเปลี่ยนไมโครโฟนนะ คุณนุ้งนิ้งคะ
ร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเพลงฟังหน่อยค่ะ
เพลงอะไร
ไก่ย่างถูกเผาค่ะ
พวกมึงเมื่อไหร่จะแบบหาเรื่องช่วยเพื่อนมั่ง
กูตกใจกับคำพูดเมื่อกี้ แต่ก็ไม่สะเทือน
เพราะพวกกูก็ใช้กับเฟมัสนิดนึงอะนะ
กู กูค่อนข้างจะหน้าด้านนิดนึงอะ เดินหนึ่งถอยสี่ เออเดินเดินหนึ่งไง เดินถอยสี่ เดินหนึ่งถอยสี่ อ่ะ character ที่ออกมาก็คือ
ถอย
นี่ในที่สุดโมเดลเราก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมี นักร้องนะคะ มาร้องเพลงให้ฟังนะคะ มีดนตรีสดในการนั่งทำโมเรานะคะ โอ้โหแต่ละคนนะคะ
ชิว
อีกคนนึงก็ไปนั่งนะคะนะคะ การทำงานนะคะ ร้องไม่หยุด
ๆได้แล้วไป จะได้แบบ
อ่ะสนุกกว่านักร้องกูอีกอ่ะ ดูได้นักร้องกู
ตอนแรกเรานึกว่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็หักอย่างเงี้ยก็เป็น ก็มัน
ไปไหนหมดแล้วกองแก๊งสวัสดีค่ะ ลาก่อน มาละ กองแก๊งกองแก๊งลาก่อนค่ะบ๊ายบายแล้วก็บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกองแก๊งนะเย้ บ๊ายบายกองแก๊งเย้คลิปนี้จะตัดเสร็จแล้วลงเมื่อไหร่นะคะบ๊ายบาย